ครับผมพี่น้องครับใบไม้ครับผม ครับ ใบสิบสองมิลครับผม นี่นะครับ ขั้นร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ ขนาดใบสิบสองมิลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาฟังกันหนึ่งครับ เป็นยังไงเนาะครับเนาะ ครับผม ใบไม้ครับ ขั้นร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ อ่าสูตรหัวกระสุนครับผม ใบสิบสองมิลครับ เดี๋ยวลองมาฟังกันมึงครับผม ครับ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ พอได้ฟังครับผม